คุณผู้ชมครับวันนี้จะพาไปดูการทำการเกษตรที่ประสบความสำเร็จในพื้นที่เขตแล้งเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เป็นตัวอย่างการเกษตรยั่งยืนสำหรับเกษตรกรและก็ประชาชนทั่วไปได้ด้วยนะครับ ติดตามจากรายงานชิ้นนี้ครับ
โครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำรินะคะ เป็นโครงการเกษตรต้นแบบครบวงจรค่ะ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพ และเลี้ยงดูตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ จากพื้นที่แห้งแล้งที่สุดในอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ได้รับการพลิกฟื้น กลายเป็นพื้นที่การเกษตรที่อุดมสมบูรณ์ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ระยะเวลากว่า หก ปี โครงการชั่งหัวมันที่มีพื้นที่ สองร้อยห้าสิบ ไร่ พัฒนาเป็นศูนย์รวมพืชเศรษฐกิจ พืชสวนครัวและผลไม้ โดยเลือกพันธุ์พืชท้องถิ่นที่ดีที่สุดเข้ามาปลูก และได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและชาวบ้านที่ร่วมกันดูแล พื้นที่โครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำริที่บ้านหนองข้อไก่ เป็นพื้นที่เปิดโล่ง ทิศทางลมดี จึงมีการติดตั้งกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานสะอาด สามารถผลิตไฟฟ้าได้ ห้าสิบ กิโลวัตต์ต่อวัน ส่งขายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในราคาหน่วยละ แปด บาท ช่วยเพิ่มรายได้อีกทางให้กับโครงการ นอกเหนือจากการผลิตสินค้าเกษตรตามปริมาณตลาด จึงเสริมให้โครงการเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านการเกษตรชั้นดี และถ่ายทอดหลักการเกษตรอุตสาหกรรม และการวางแผนเกษตรตามฤดูกาลให้กับชาวบ้าน
อุตสาหกรรม ก็คือทำการเกษตรให้เหมือนอุตสาหกรรมอย่างที่ผมบอกว่าต้องมีผักบุ้งขายทุกๆสามวัน วันละสิบห้ากิโลต้องเก็บมาให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราทำกับอีกอันหนึ่งก็คือการวางแผนการเกษตรตามฤดูกาล อย่างเช่นฤดูกินเจเขาจะต้องมีเห็ดมีอะไรออกเราก็จะเตรียมเอาปฏิทินมาตั้งแล้วก็นับถอยหลังเราจะต้องเพาะเห็ดเมื่อไหร่ถึงจะออกเดือนตุลาพอดีอะไรประมาณนี้นะครับ ให้ชาวบ้านเขารู้วิธีเหมือนเรา ไม่งั้นเขาก็จะแข่งกันจะทำมะนาวก็ทำมะนาวไปเลยหนึ่งร้อยไร่พอมะนาวออกมาพร้อมๆกันราคาก็หล่นหวบเลย
ปัจจุบันโครงการชั่งหัวมันในพระราชดำริยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวควบคู่กับการเรียนรู้ด้านเกษตรสำหรับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป มีการขยายสู่ด้านปศุสัตว์ทั้งเลี้ยงไก่ไข่และฟาร์มโคนม ซึ่งในเร็วๆนี้จะมีการสร้างโรงนมสเตอริไลซ์ผลิตนมสำหรับคนวัยเกิน ห้าสิบ ปี รวมทั้งให้ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ทำการศึกษาโครงการที่ดินหนึ่งไร่เงินทุน หนึ่งแสน บาททำอย่างไรเพื่อให้อยู่ได้อย่างยั่งยืน ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลา สอง ปีในการศึกษาอย่างสมบูรณ์ และเป็นต้นแบบให้เกษตรกรเรียนรู้และทำอาชีพเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนต่อไป วันเพ็ญเขตอุดมคีรี สำนักข่าวไทย อสมท รายงานค่ะ